ไม่ใช่ว่าเข้าไปบุกรุก คุณใช้คำว่าบุกรุกก็ผิดแล้ว ชาวบ้านเขาก็อยู่กันเป็นหมู่บ้าน มีวัดมีโรงเรียนแล้ว
ที่ดินนิคมสร้างตนเองตามพรบนิคมสร้างตนเอง พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นที่ดินของรัฐ จัดสรรให้ราษฎรผู้ยากไร้ ไม่มีที่ทำกินเท่านั้น ผู้จะได้สิทธิ์ต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ได้รับการจัดสรร และต้องอยู่อาศัย หรือทำการเกษตรจริง ถ้าไม่ได้รับการจัดสรร ถือว่าไม่มีสิทธิ์ครอบครอง จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน จะให้ชาวบ้านทำประชาคมยินยอม ให้ตัวเองเข้าไปทำมาหาแดก เลียนแบบวัด เลียนแบบโรงเรียนไม่ได้ นั่นเขาเป็นแหล่งทำมาหาแดกของปรสิตที่มีกฎหมายรองรับ ถ้าเข้าไปอยู่เองโดยไม่มีสิทธิ์ คือการบุกรุก ในทางกฎหมาย มีมาตราเอาผิดที่ใช้ได้ทันทีได้แก่ ก ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามหกสอง คือ ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น โดยปกปิด หรือโดยฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าของหรือผู้ครอบครอง โทษ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอ พรบนิคมสร้างตนเองพศสองพันห้าร้อยสิบห้า มีโทษปรับหรือจำคุก ในส่วนของผู้ที่เข้าใช้ประโยชน์โดยไม่มีสิทธิ์ด้วย เจ้าหน้าที่รัฐสามารถเพิกถอนสิทธิ์และรื้อถอนได้ หากผู้บุกรุกไม่รื้อถอนเอง เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์เรียกค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนจากผู้บุกรุก